ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 15 เดือนกรกฎาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 34 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้คงมีการกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เอง แต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน 2 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 9 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แต่พระองค์ตรัสกับข้าพระเจ้าว่า การที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้ว เพราะความอ่อนแอมีที่ไหน เดชของเราก็มีฤทธิ์ขึ้นเต็มขนาดที่นั่น เหตุฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงภูมิใจในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้า เพื่อฤทธิเดชของพระคริสต์จะได้อยู่ในข้าพเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 62 ข้อที่ 8 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ประชาชนเอ๋ยจงวางใจในพระองค์ตลอดเวลา จงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า อย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้เลย นี่ไม่ใช่คำแนะนำของเราที่มีให้แก่เจ้าแต่เป็นคำสั่ง เราได้แบ่งเวลาออกเป็นกลางวันและกลางคืน เพื่อให้เจ้าสามารถรับมือและจัดการกับชีวิตได้ การมีพระคุณของเราก็เพียงพอกับเจ้า แต่พระคุณของเรานี้มีไว้สำหรับแต่ละวันเท่านั้น ยามที่เจ้ากังวลถึงอนาคต เจ้าก็ได้รวบรวมเอาปัญหาของวันข้างหน้ามาแบกไว้บนไหล่ของเจ้า ทำให้เจ้าต้องเดินโซเซ เพราะความหนักของการเหล่านั้นที่เราไม่ได้จะให้เจ้าแบกเลย จงโยนการหนักที่กดดันเจ้าอยู่ทิ้งไปด้วยความไว้วางใจในเรา ลูกเอ๋ย ความกระวนกระวายมักเข้ามาวนเวียนอยู่ ในความคิดของเจ้าเสมอ แต่ความไว้วางใจในเรา จะนำเจ้าเข้ามาสู่การสถิตอยู่ด้วยของเรา เมื่อเจ้ายืนยันในความเชื่อของเจ้า โซ่ตรวนแห่งความกังวลที่พันธนาการเจ้าก็จะหลุดออกไปอย่างง่ายดาย ลูกเอ๋ย จงเพลิดเพลินอยู่ภายใต้การสถิตของเราเสมอ โดยการเชื่อวางใจในเราในทุกเวลา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคนผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
พรุ่งนี้ แม้อาจจะดีจะร้ายไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซูนำทาง